พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการเดินทางไปติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแห้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแห้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำจันทบุรี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานทำการศึกษาวางโครงการและพิจารณาก่อสร้าง เพื่อจัดหาน้ำช่วยเหลือสวนผลไม้ในเขตอำเภอต่างๆของจังหวัดจันทบุรีที่ได้ขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง โดยในปี 2563 คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้สนับสนุนงบประมาณในการเตรียมการเบื้องต้น ปัจจุบันมีผลการดำเนินงานทั้งโครงการร้อยละ 10.54 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จอ่างเก็บน้ำจะมีความจุประมาณ 3,400,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ได้ถึง 3,972 ไร่ และตำบลตะปอน อำเภอขลุง จำนวน 328 ไร่ พร้อมทั้งช่วยเหลือในด้านอุปโภคบริโภคทั้ง2ตำบลจำนวน 9 หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น 734 ครัวเรือน นอกจากนี้ราษฎรในพื้นที่ตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ และตำบลตะปอน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี จะมีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรที่เพิ่มขึ้น และมีแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำให้ราษฎรสามารถทำการประมง มีอาหารโปรตีนไว้บริโภค และสร้างอาชีพใหม่ให้แก่ชุมชน ซึ่งจะสร้างความมั่นคงในชีวิตต่อไป